ก็พอดีมีไก่ ไก่เอ่อสวยๆเนาะแต่เขาเป็นไก่หงอนแจ้เนาะหงอนแจ้แล้วก็เขาจะมีลักษณะเหนียงยานๆแบบเนี้ย อ่าเหนียงยานแบบนี้มันก็จะมีข้อเสียอ่าข้อเสียบ้างอ่าแล้วก็ดูไม่สวยด้วยผมก็จะมาทำการตัดแต่งให้เขาให้มันสวยงามขึ้นเนาะเอ่อสำหรับการตัดแต่งก็ทำไม่ยากผมทำง่ายๆเอ่อการตัดเนี่ยตัดแต่งเนี่ยสามารถใช้ยางรัดก็ได้อ่าคนไหนไม่ชำนาญก็ใช้ยางรัด อ่ายางรัดก็ประมาณสัก อาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็จะหลุดออกเองแต่ผมเนี่ยจะ ถนัดในเรื่องของการตัดเนาะตัดแต่งเพราะว่าการตัดแต่งเนี่ยมันจะดูสวยกว่าอ่าดูสวยดูเนียนกว่าแล้วก็ใช้ระยะเวลาสั้นกว่าประมาณหลังจากเราตัดแต่งแล้วก็สามวันแผลเขาก็หายปกติแล้ว นี่ครับผม เหนียงเขายาวเนาะดูไม่สวยเลยเดี๋ยวผมมาทำการตัดแต่งก็มีกรรไกรคมๆตัวหนึ่งแล้วก็เข็มกับด้ายอ่าสำหรับใช้เย็บแผลเขาเนาะ ก็ มีแค่สองอย่างนี้ครับผม ทำง่ายๆครับผมสำหรับไก่คนไหนเอ่อ เหนียงยานๆแบบเนี้ยใหญ่ๆแบบเนี้ยมันก็จะมีข้อเสียเนาะแล้วก็ดูไม่สวยด้วยเราก็สามารถตัดแต่งให้เขาสามารถเพิ่มมูลค่าได้ทำไม่ยากเนาะ ใช้กรรไกร ตัวเดียวกับเข็มได้ได้ แค่นี้ครับผมใช้เวลา การตัดแต่งก็ไม่เกินห้านาทีครับผมก็เสร็จแล้ว แล้วก็ประมาณสามวัน สามวันแผลเขาก็ จะหาย อายุช่วงการตัดแต่งนี่ประมาณ สี่ห้า เดือนเนี่ยก็เริ่มตัดแต่ง สี่ห้าเดือนมีเหนียงออกมาแล้วก็ตัดแต่งละ เดี๋ยวผมตัดแต่งเสร็จผมจะเอ่อเอามาให้ดูอีกทีนึงครับผมว่าเป็นยังไงเนาะทำการตัดแต่งออกแล้วเราจะตัดออกมากออกน้อยก็ขึ้นอยู่ที่เราเลยครับผมเนี่ยเห็นไหมครับผมสองข้าง จะไม่มีเลือดนะผมนี่ผมยังไม่ได้ทำการเอ่อเย็บเอ่อเย็บแผลนะตัดออกแล้ว นี่ ส่วนของเหนียงเขาที่ผมตัดออกเนาะเนี่ย แบบนี้ก็สามวันเย็บเย็บปิดแผลไว้สามวันหายแล้วผมแผลก็จะหาย เนี่ย ครับผมส่วนการเย็บก็เย็บง่ายๆครับผมใช้ นี่เลยครับผมเข็มเนี่ย สำหรับคนไหนที่ไม่ชำนาญนะผมไม่ชำนาญผมแนะนำให้ใช้ ปากกาเมจิกทำการล่าง ล่างส่วนที่เราจะตัดก่อนเนาะขีด ขีดไว้หมายไว้อ่าแล้วก็ทำการตัดตามรอยเส้นนะผมตามรอยเส้นที่เราขีดหมายไว้เราต้องการจะเอาออกขนาดไหนเราก็ เอ่อ ทำการ ตัดตามที่เราขีดไว้เลย อ่ามันก็จะง่ายขึ้นครับผมสำหรับคนที่ อ่า ไม่ชำนาญนะผมคนที่ไม่ชำนาญ ถ้าชำนาญแล้วก็ทำการตัดเลยโดยไม่ต้องขีดอะไรทั้งสิ้นนะผม ทำการตัดตามที่เราเอ่อต้องการเลยอย่างนี้เราก็เย็บเย็บแผลไว้เขา คนที่เลี้ยงไก่เจ้หงอนเจ้ๆแบบนี้จะรู้ว่าผมว่ามันเสียเปรียบยังไงเนาะสำหรับ ไก่ที่หงอนหงอนโตๆแล้วก็ มีเหนียงด้วยเนี่ย ตัวมีเหนียงนี่เสียเปรียบมากครับผมจะเสียเปรียบ วิธีการตัดแบบนี้มันเป็นวิธีการสร้างมูลค่าเพิ่มให้เขาด้วยครับผม ตัดแต่งให้สวยงามครับผมเราตัดแต่งเพื่อความสวยงาม ให้เขา ทำไม่ยากผมเนี่ยเห็นไหมเขาก็ นอนให้เราทำง่ายๆ เขาไม่ได้ดิ้นได้อะไรครับผมเห็นไหมผมทำคนเดียวครับผมเนี่ยไม่ไม่มีการดิ้นในการอะไรให้เห็นหรอก ทำง่ายมากใช้กรรไกรครับผมกรรไกรคมๆนิดนึงนะผม กรรไกรใหม่กรรไกรคมๆหน่อยนึงก็จะทำงานง่ายขึ้นนะผมงานง่ายขึ้น เพื่อนๆสังเกตดูว่าเวลาผมทำอะไรผมจะทำคนเดียวเนาะ อย่าผมจะทำคนเดียว แต่ว่า เขาก็จะไม่ค่อยดิ้นไม่ค่อยอะไรนะปกติบางคนเขาจะช่วยกันจับสองคน ทำสองคนเนาะผมเนี่ยทำอะไรผมทำคนเดียวถ้าสังเกตดู สังเกตดูคลิปต่างๆผมเนาะบางครั้งบางคลิปอ่ะ มันไม่สามารถถ้าปกติมันจะไม่ไม่เหมาะกับการทำคนเดียวเนาะแต่ผมก็ทำได้ <laughs> พอทำได้ ตัวนี้ก็เป็นไก่รุ่นห้าเดือนที่ผมจับใหม่ๆจากฝูงเลยนะเอาเอาข้าวหวานหวานแล้วก็เอ่อจับเข้ามาเลยไม่ใช่เป็นไก่ที่เชื่องมือเชื่องอะไรนะเป็นไก่แบบอยู่ที่ฝูงเลยแหละ พวกนี้ออกหากินข้างนอกด้วยซ้ำไม่ได้เข้ามาอยู่ในเอ่อล็อกในอะไร เนี่ยแต่เขาก็ เราจับเรามีวิธีทำให้เขาเชื่อง มันก็จะง่ายครับผมเนี่ยง่าย เห็นไหมครับเนี่ยผม ผมใช้วิธีการเย็บเนี่ยผมเย็บไปอะไรไปเนี่ยเขาไม่มีอาการดิ้นอาการอะไรให้เห็นนะผม ไม่มีอาการดิ้นอาการอะไรเลยเพื่อนๆลองสังเกตดู เนี่ยเขาไม่ได้ดิ้นนะ ก็เพราะว่าเขาไม่ได้มีการเจ็บอะไรมากครับผมถ้าเขาเจ็บเขาต้องดิ้นนะ นี่ครับผม นี่คือการเย็บทำแผลแล้วข้างละสี่เข็มก็ อ่าแต่แผลหายก็จะสวยขึ้นมาทันทีเลยผมเนี่ย ประมาณห้าเดือนนะผมเนี่ยจับใหม่ๆเลยนะอ่าจับมาก็เขาก็ดิ้นหน่อยๆแหละตอนแรกๆอ่ะ อ่าแล้วก็มาจับลูบๆคลำๆมันก็เชื่องแล้วก็ทำการศัลยกรรมให้เขา ส่วนที่ตัดออกอีกชิ้นหนึ่งเอ่ออีกชิ้นหนึ่งไก่คาบไปกินแล้วเหลือชิ้นเนี้ย มาตัดออกสองข้างตัดออกเยอะพอสมควรนะผมเพราะว่าเหนียงเขาค่อนข้างโต นี่ผมแต่ว่าหงอนสวยอยู่ตัวนี้หงอนสวยหงอนไม่แต่งนะผมตัวนี้หงอนไม่แต่ง นี่ครับผมอันนี้ก็ปล่อยเขาธรรมชาติเลยอ่าปล่อยธรรมชาติ ไปแล้ว มีอยู่สี่ห้าตัวผมก็จะมาทำการตัดแต่งซึ่งบางครั้งผมก็ไม่ได้ถ่ายทุกขั้นตอนเนาะคือเอาเป็นมาพูดให้ฟังแล้วก็ให้ดูเป็นบางบางส่วนที่มันให้ดูได้เนาะเพื่อนๆก็ลองไปฝึกฝนไปลองทำดูเนาะเพื่อนๆน้องๆอ่ะส่วนมืออาชีพแล้วเขาก็ไม่ได้ยากหรอกทำป๊บแป๊บแป๊บมันก็เสร็จแล้วตัวหนึ่งก็ไม่ถึงห้านาทีครับผมทั้งการตัดทั้งการเย็บทำแผลอะไร ก็ไม่ถึงห้าวินาทีระยะเวลาสามวันแผลเขาก็จะปิดแล้วแผลปิดเราก็มาตัดด้ายออกให้เขา ก็ เร็วครับผมวิธีนี้ถ้าใครไม่ชำนาญแบบนี้ก็ใช้ยางรัดก็ได้แต่ยางรัดเนี่ยก็เห็นผลเหมือนกันแต่ว่าความสวยมันจะต่างต่างจากการตัดเพราะว่าการตัดเนี่ยเราเลือกได้เวลาที่การมัดเนี่ยมันมัดขยุบเข้ามาเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะก็ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ให้ผมสวัสดีครับ